สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ คลิปนี้ติดตามยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้ลุงพลกับป้าแต๋นก็สนุกอยู่กับการขายของออนไลน์ การสร้างรายได้จากช่องยูทูบเบอร์ทั้งช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่และช่องมนโอม รวมถึงการสร้างรายได้จากสินค้าอื่นๆ ทั้งชามารีพีชและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพบายมั่งมี จะเห็นได้ว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ให้การตอบรับและสนับสนุน สั่งซื้อสินค้าของป้าแต๋นเป็นจำนวนมาก รวมทั้งการเข้าชมช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ซึ่งจะเห็นได้ว่ายอดวิวแต่ละคลิปค่อนข้างจะสูงมากในหลายๆคลิป สำหรับ สิบสอง คลิปนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ขายอีกแล้ว ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สองพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เตรียมลุย แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สบายไม่เอา แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพัน ไลค์ คลิปต่อมา หาทางออกไม่เจอ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุยต่อ งานนี้มีฮา แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ใครจะลุยคนแรก แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เกิดเหตุไม่คาดฝัน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทำยังไงดีล่ะ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสองพั สามร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงโต้กับใคร แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา หยุดมโน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงชวนป้าพูดภาษาอะไร แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว สี่พันสองร้อยห้า ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยสี่สิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา จ่าอาร์ต จ่าเอ็ม ลุงบอกแบบนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่กันก่อนครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตาม สามแสนห้าหมื่นห้าพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สี่สิบห้าล้านสองแสน ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ขณะนี้มีจำนวน แปดร้อยยี่สิบสอง คลิป จากข้อมูลเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สมาชิกช่องลุงพลมีจำนวนผู้ติดตาม สามแสนห้าหมื่นห้าพัน คน และจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านครั้ง จะเห็นได้ว่าข้อมูลอัปเดตล่าสุดจำนวนผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นยังคงรักษาระดับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน คน แต่จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้นเพิ่มจาก สี่สิบห้า ล้านครั้งเป็น สี่สิบห้า ล้านสองแสนครั้ง ก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สองแสน เลยทีเดียวครับ สำหรับผู้เข้าชมทั้งหมด จากระยะเวลาเมื่อวันที่ แปด ถึงวันที่ เก้า รวมถึงมาถึงข้อมูลในวันที่ สิบ ผ่านไปเพียง สอง วัน จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น สองแสน ครั้ง ครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้ติดตามข้อมูลสถิติ ยอดวิว ยอดไลค์ของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ รวมทั้งช่องมนโอม ซึ่งขณะนี้ทั้งสองช่องก็มีลุงและป้าช่วยกันดำเนินการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆผ่านคลิปมาอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่าเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ได้ให้กำลังใจลุงและป้า ในการเข้าชมคลิป สนับสนุนให้กำลังใจยูทูบเบอร์ ด้วยการชมโฆษณาก็ถือว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่านได้ให้กำลังใจ สำหรับยูทูบเบอร์เพื่อจะทำให้รายได้ของยูทูบเบอร์สูงขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ ในช่วงที่มีไวรัสแพร่ระบาด กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เมื่อไปพบปะผู้คนที่หลากหลาย หรือในชุมชนที่มีผู้คนแออัด รักษาระยะห่าง เว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ สอง เมตร หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองและ ป้องกันบุคคลรอบข้าง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก Pkbee Lifestyle สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ